สวัสดีครับ วันนี้แม่ดำก็มารอข้าวรอบบ่ายอีกแล้วนี่
มันโถชอบกินขนม
พี่เพชรกำลังจะต้มข้าวให้แม่ดำก่อน
ขนมทุกชนิด มันโถกินหมดนะ ย่าเท่าไหร่
นี่วันนี้ก็จะเป็น หมูยอเดี๋ยวต้มหมูยอให้พี่ดำก่อน หรือจะเอาเป็นไอ้นั่นเลยเป็นดุ้นเลยเดี๋ยวก็ต้มให้อีกรอบ
ไม่ต้องมองแม่เยอะ ต้องแหละต้อง
รอก่อนรอก่อนจะต้มแป๊บ เดี๋ยวรอบเย็นเขาก็จะมาอีกรอบนึงครับเออนั่งรอกันนั่งรอนั่งรอกันเออรอตรงนั้นแหละ
โอ้ สองเดือนด้วย เอ้ย ส่งไปเดือนเดียวด้วยส่งไปเดือนนึง แม่ ใช่เขาจะบอกว่าจะส่งให้วันไหนวันไหน อืม พอเดือนเดียวอ่ะ
อันนี้ เราก็กำลังหั่นหมูยออยู่เด้อ
เดือนนึง
เดี๋ยวต้มข้าวให้ แม่ดำก่อน รอบบ่าย
อ๋อรหัสพินเหรอ เขาเอาส่งมาให้เดือนนึงอ่ะ เดือนนึงเขาส่งรหัสพินมาให้ได้ยังอ่ะรหัสพิน เขาส่งมา รอก่อนรอก่อน ก็ได้ ได้ได้เดี๋ยวผมบอกให้ลูกก่อน ดีๆลูกเอ้ย อ๋อสิบเก้าพฤษภา เขาส่งที่ที่ไหน เก้าเหรอ ตอนนี้ที่บ้าน
อันนี้ก็จะเป็นหมูยอเด้อเดี๋ยวพี่เพชรจะต้มใส่ข้าวกันให้มันเปื่อยๆ แล้วก็จะมี ชิ้นนี้จะให้แม่ดำไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวรอบเย็นเขาจะมาอีกรอบ รอบมืดๆน่าจะมาอีกรอบนึง แม่ดำเห็นไหมเนี่ยอะไรเนี่ย
ไม่ขายฟ้าขาย
อ่ะงั้นเราให้แม่ดำมาก่อนเดี๋ยวรอบเย็นเขาจะมาอีกรอบนึง อ่ะแม่ดำ เออไปไปเสร็จแล้วไปบ้านไปหาลูกเด้อ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วแม่ดำกลับบ้านแล้วเห็นไหม คาบกลับบ้านแล้วไปให้ลูกมั้ง นู่นน่ะ ไปโน่นแล้ว ได้หมูยอไปแท่งนึง ไปแล้วกลับบ้านแล้วเดี๋ยวเขาจะมาอีกรอบนึงเดี๋ยวพี่เพชรจะต้มข้าวไว้รอ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับเจอกันรอบเย็นอีกรอบนึงครับขอบคุณครับบาย